สวัสดีครับ ผมเก่ง Zemaki ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel ครับแล้วจะเกมมากขึ้นไปผมครับ เก่ง Zemaki ครับเอาพูดย้ำเข้าไปนะครับอ่าวันนี้ครับผมจะมารีวิวเกมอีกเกมหนึ่งครับ ที่หลายคนน่าจะรอคอยนะครับ แล้วก็หลายๆคนน่าจะเคยได้เล่นไปแล้วในเวอร์ชันภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ เกมนี้มาเป็นเวอร์ชันภาษาไทยแล้วนะครับ นั่นก็คือเกม ตีกัลนะครับ
Have you any idea why?
หลายคนเรียกว่า Tikal นะครับอ่าถ้าเกิดว่าเป็นภาษาอังกฤษเนาะอ่าเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกเกมหนึ่งในซีรีส์หน้ากากนะครับที่จู่ๆเนี่ยทางสยามบอร์ดเกมก็มาแปลนะครับและที่สำคัญคือแปลได้อย่างราคาที่แบบดีงามต่อใจมากๆเลยนะครับผมแถมตัวนี้จะเป็นตัวเวอร์ชันล่าสุดนะครับจากค่ายอ่า Super Meeple นะครับปกติแล้วมันจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เป็นกล่องยาวๆนะซึ่งอันนี้เนี่ย component จัดเต็มมาน่าจะเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าตัวเกมเป็นยังไงบ้างครับผม setup ของเกมนี้นะครับก็ง่ายมากๆ คือบอร์ดโล่งๆเลยนี่คือ setup ความจริงก็แอบไม่ง่ายเท่าไหร่เพราะนี้คือเราต้องมาเรียง A B C D E F G นะครับผมเรียงให้ตาม stack A อยู่ข้างบนแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆอย่าลืมสับด้วยนะครับสับ A สับ B สับ C แล้วก็มาเรียงเนาะเข้าใจเนาะโอเคแต่ละคนครับก็จะได้ component ของตัวเองครับซึ่งก็จะมีคนแล้วก็เป็นหัวหน้านี่เป็นหัวหน้านักสำรวจนะครับใส่หมวกของผมเลยนะครับแล้วก็จะมีเต็นท์คนละสองอันนะครับผมคนเนี่ยถ้าใช้หมดแล้วก็ใช้อีกไม่ได้นะครับเราก็จะต้องเดินไปเดินมาแทนแทนที่จะสร้างมาเพิ่มอันนี้เหมือนเป็น limit ของเราแล้วนะครับอ่าแล้วก็แต่ละคนก็จะได้ตัวเป็นแผ่น action นะครับผมตรงนี้ก็จะบอกอยู่ว่าแต่ละ action ทำอะไรได้บ้างแล้วก็ใช้กี่ action นั่นเองเริ่มมาเราจะมีคนละสิบ action นะครับผมแล้วก็เลือกทำว่าจะทำอะไรในนี้จะบอก phase อยู่หมดเลยนะครับก็คือเริ่มมาตั้งแต่จั่วนี้ก็คือเริ่มตาเราจั่วนี้ก่อนปังได้อะไรวะอ่าได้มาปุ๊บให้เราเลือกวางครับว่าเราจะวางตรงไหนก็ได้นะครับตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้มันเหมือนเริ่มมามันคือมีสี่ช่องแรกอยู่แล้วเราต้องสำรวจให้ลึกลงไปนะครับอ่าอาจจะวางนี้ก็ได้นะครับถ้าวางนี้เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวบอกอีกทีแต่มันต้องวางให้เราสามารถที่จะเดินไปได้คืออย่างน้อยต้องมีช่องที่สามารถทำให้เราเดินไปได้ถ้าวางแล้วเดินไปไม่ได้วางไม่ได้เดี๋ยววิธีเดินเดินยังไงเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งนะครับผมเราขอวางให้มันเสร็จก่อนผมขอวางนี้เลยกันนี่ไปเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาเราเริ่มเราเล่นได้เล่นเลยดีกว่าเราวางนี้ดีกว่านะครับอ่าเสร็จแล้วครับพอวางเสร็จเราจะได้ทำสิบ action นะครับ action มีอะไรบ้างนะครับมีเอาคนลงนะครับหนึ่งคนหนึ่ง action เอาคนลงลงไงสมมติผมขอลงก็สี่คนเนี่ยคือสี่ action แล้วเรามีสิบ action นะแต่ไม่เอามันบ้าพลังไปขอลงสามคนแล้วกันต่อไปครับเราสามารถเดินจากเต็นท์สู่เต็นท์ได้ถ้าเรามีเต็นท์อันนี้ถือว่าเป็นเต็นท์ general นะครับเป็นเต็นท์ที่แบบว่าทุกคนสามารถใช้ได้แต่เรามีเต็นท์อีกเต็นท์หนึ่งอยู่แล้วก็ warp จากเนี้ยไปเต็นท์เราได้หรือ warp จากเต็นท์เราไปอีกหนึ่งเต็นท์เราหรือว่าจากเต็นท์เรากลับมาที่นี่ก็ได้นะครับผมตรงนี้เป็นเต็นท์ที่ทุกคนใช้ได้พูดง่ายอ่าต่อไปเดินนะครับถ้าเราจะเดินเนี่ยคือเราจะต้องนับหินที่มันเดินผ่านนะครับอ่าหินเดินผ่านยังไงวะนี่ไงมีหินเห็นไหมนี่คือหนึ่งหินครับใช้หนึ่ง action ในการเดิน อ่าส่วนนี้ก็อีกหนึ่งหินใช้หนึ่ง action นะครับเท่ากับผมใช้ไปสอง action แล้วอ่าสามบวกสองเป็นห้าแล้วถูกไหมถ้าผมเดินมาอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นใช้สอง action อันนี้ใช้อีกหนึ่ง action วันนี้จะเป็นสาม action เพราะฉะนั้นเดินทางนี้คุ้มกว่านะครับห้า หก เจ็ดอ่า แปด เก้า มารวมให้หมดเลย แล้วก็อีก action หนึ่งสิบลงคนเนี่ยอะไรประมาณนี้นี่คือสิบ action นะครับคือตาหนึ่งทำได้สิบ action เองมีอะไรอีกล่ะถ้าไม่ทำนะมีอะไรอีกมี excavate นะครับหรือสำรวจวิหารนะครับเหมือนตอนนี้เราสำรวจถึงชั้นที่สองซึ่งถ้าเกิดว่าสกอร์แต้มเราจะได้สองแต้มง่ายๆเลยผมอาจจะเอาออกไปสอง action อ่าแล้วก็ใช้สอง action ในการสำรวจอันนี้ชั้นสองเราก็จะวางชั้นสาม ตูมไปอ่าถ้าเหลืออีกสอง action ก็สำรวจได้อีกมันก็จะกลายเป็นชั้นสี่ตูมอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆสูงสุดคือชั้นสิบก็คือสิบแต้มเลยเยอะมากๆอย่าลืมนะใช้สอง action นะครับถ้า action ไม่พอก็อดนะครับ action ต่อไปคือการขุดสมบัตินะครับเราจะขุดสมบัติได้ยังไงนะครับเราต้องเจอ tile ที่มีสมบัติให้ก่อนนะแรกๆสมบัติจะเยอะหน่อยสมมติ tile นี้ผมตาผมอีกรอบหนึ่งอ่ะผมต่อมาตรงนี้เลยนะครับอันนี้มีรูปหน้ากากสี่หน้ากากเราจะเอาสมบัติเนี่ยมาวาง stack ไว้สี่อันนั่นเองนะครับก็คือขุดได้มากสุดสี่อันนะครับวางแบบสุ่มนะสุ่มแบบ random random อ่าไม่รู้คืออะไรวางไปเลย ป้างนะครับอ่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้หนึ่ง action เดินมาแล้วก็ใช้สาม action เนี่ยก็จะขุดตรงนี้ได้นะครับโดยที่เนี้ยเดี๋ยวจะมีแต้มให้นะครับเดี๋ยวว่าทีถ้ามีเหลืออีกสาม action ก็ขุดอีกได้แล้วแต่เลย action เหลือเท่าไหร่ก็ขุดเท่านั้นอ่าถ้าจบตาเดี๋ยวคนอื่นก็จะมาขุดอีกได้มันไม่มีใครเป็นเจ้าของนะครับเกมนี้ อ่าต่อไปก็จะมีการแลกหน้ากากกันทำไมต้องแลกล่ะเพราะว่าเดี๋ยวตอนสกอร์แต้มเนี่ยถ้ามีหน้ากากซ้ำกันเนี่ยจะได้แต้มเยอะมากๆเลยเวลาแลกครับจะต้องใช้สาม action ถ้าคนที่ขอแลกนะอีกคนนึงจะแลกก็ได้ไม่แลกก็ได้ถ้าไม่แลกก็ก็อย่างนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้ใช้นะครับแต่ถ้าจะแลกก็ใช้ไปแล้วสมมติเอ้ยขอแลกหน่อยเนี่ยเราจะได้มีนี้ซ้ำกันแล้วก็นายมีอันนี้นายก็ได้ซ้ำกันอะไรเงี้ยอ่ะแต่ว่าใครคนที่เป็นคนขอแลกเนี่ยจะต้องเสีย action นั่นเองนะครับอันนี้นะอันนี้นะ ต่อไปครับคือตั้งเต็นท์ตั้งเต็นท์ใช้ห้า action เยอะมากๆเลยตั้งเต็นท์เราจะตั้งในที่ไหนได้บ้างนะครับจะต้องเป็นที่ว่างเท่านั้นอย่างเงี้ยที่ว่างนะครับสมมุติเนี่ยมาไกลแล้วเราเดินหนึ่ง action แล้วก็ใช้ห้า action เป็นหก action แล้วก็เจ็ด แปดอ่าแล้วก็ อาจจะคนเกิดที่เต็นท์นี้เลยเจ็ด action นี่ว่ามาแปด เก้า action อะไรเงี้ยอีก action หนึ่งเดินมาสิบ action อะไรประมาณนี้นะครับอ่านี่คือการสร้างเต็นท์นะครับใช้ห้า action ทำให้เป็นจุด warp ได้แล้วก็เป็นจุดเกิดได้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการขึ้นไปยึดนะครับขึ้นไปยึดวิหารนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยการได้แต้มจากวิหารเนี่ยเราแค่ยืนอยู่งั้นเยอะที่สุดเราก็ได้แต้มแล้วตอนช่วงสกอร์แต้มแต่เราสามารถขึ้นไปยึดได้ด้วยถ้าเราต้องการนะครับ อ่าก็ action ยึดวิหารเนี่ยครับเราจะต้องอย่างน้อยเนี่ยเราต้องมีคนที่เยอะกว่าคนอื่นอยู่ก่อน คือเราต้องคุมวิหารนั้นอยู่ก่อนนะครับ เสร็จแล้วใช้ห้า action ครับในการเอาตัวหนึ่งกระโดดขึ้นไปและนอกนั้นทิ้งนะครับ ตัวที่เหลืออยู่ทิ้ง ตัวที่ทิ้งเนี่ยทิ้งลงกล่องนะเอากลับมาใช้ไม่ได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นการ action ยึดวิหารเนี่ยมันทำให้ maximum ตัวของเราหายไปด้วยนะครับ แต่ข้อดีคือ ถ้าเกิดการสกอร์แต้มเราได้ตรงนี้ชัวร์ๆคนเดียวเลยสี่แต้มสี่แต้มไม่มีใครมาแย่งได้เลยนะครับ ข้อเสียก็มีอย่างหนึ่งคือมันต่อขึ้นไปไม่ได้แล้ว จะมา excavate เพิ่มเป็น ห้า แต้มอะไรเงี้ยอ่าเป็น ห้า หก แต้มอะไรเงี้ยก็ทำไม่ได้แล้วเพราะมันยืนขวางไปแล้วนะครับ แต่นั่นแหละคือข้อดีคือเราได้แต้มเนี่ยเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย อ่าอย่าลืมนะครับ เราต้องมีคนมากที่สุดก่อนนะ ถึงจะทำ action นี้ได้ แล้วก็จ่ายห้า action เยอะมากๆหมดแล้วครับ นี่ก็คือทั้งหมดของ action แล้ว มันดูเหมือนเยอะก็จริง แต่พอคุณเล่นไป คุณก็แค่เจออะไรอยากทำคุณก็ทำพอทำเสร็จปุ๊บก็แค่มาดูว่าเอ้ยใช้กี่ action แค่นั้นเอง จะขุดสมบัติก็ขุดไป จะเอาคนเดินก็ดูว่าแทนเท่าไหร่จะตั้งเต็นท์อ่ะก็ห้า action อะไรเงี้ยครับคือคือมันเห็นอยู่แล้วตรงๆว่าเราทำอะไรได้บ้างแค่นั้นเองไม่มีอะไรซับซ้อนยกเว้นการยึดวิหารบางทีคนเล่นใหม่อาจจะลืมหน่อยว่าเฮ้ยมันยึดวิหารได้นะ แล้วก็การยึดวิหารนะครับ เรายึดได้มากสุด สอง ตัวเท่านั้น ถ้าเรายึดไปแล้ว สอง วิหารยึดอีกไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นคิดดีๆนะครับ ถ้าจะรีบยึดแต่แต่ต้น เพราะว่าวิหารหลังๆเนี่ยมันจะสูงนะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวให้ดูเนี่ยเห็นไหมนี่เริ่มที่ชั้น สี่ เลย อันนี้เริ่มที่ชั้น สอง นะครับ วิหารหลังๆจะสูงมาก โดยเฉพาะอันนี้เริ่มที่ หนึ่ง เลย อันที่มีมาให้แต่แรกนะครับ ต่อไปครับคือการสกอร์แต้มเฮ้ย แล้วเราสกอร์แต้มเมื่อไหร่ที่ผมพูดไปหลายทีแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวได้แต้มเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ แต้มจะสกอร์ก็ต่อเมื่อมีคนสักคนครับจั่วได้ tile ภูเขาไฟนี่เลยนะครับ พอจั่วได้ปุ๊บเนี่ย คนที่จั่วได้ให้เอาเนี้ยวางไว้ข้างๆก่อนนะครับ ยังไม่ต้องลงนะครับ ยังไม่ต้องลงวางไว้ข้างๆก่อน แล้วคนที่จั่วได้ทำสิบ action ทำสิบ action เสร็จปุ๊บเนี่ยสกอร์แต้มเลย เฉพาะเขาคนเดียวนะคนอื่นไม่นับอ่ะก็ดูเขาว่าว่าเขายึดวิหารตรงไหนบ้างอ่ะก็ดูได้แต้มตามขั้นวิหารที่เขายึด เสร็จแล้วให้มาดูสมบัติครับว่าเขามีสมบัติกี่ชิ้นนะครับ ถ้าเป็นชิ้นเดียวโดดๆเนี่ยหนึ่งแต้ม ถ้าเป็น สองชิ้นที่ซ้ำกัน สาม แต้ม ถ้าเป็น สาม ชิ้นที่ซ้ำกัน หก แต้มอ่ะถ้ามีซ้ำกัน สาม ชิ้น สอง ชุดก็เป็น สิบสอง แต้มก็ว่าไปแต้มก็จะขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมีอ่า แค่นี้แหละก็คือแค่วิหารกับสมบัตินะครับ เมื่อทำสิบ action score เสร็จปุ๊บคนทางซ้ายนะครับกังวลซ้ายก็ทำเหมือนกันเลย ยังไม่ต้องจั่วยังไม่ต้องจั่วอันนี้คือรอบสกอร์แต้มรอบสกอร์แต้มจะยังไม่ต้องจั่วนะครับ คนทางซ้ายก็จะทำเหมือนกันสิบ action และสกอร์แต้มแล้วก็วนสิบ action score แต้มสิบ action score แต้มจนวนมาหาผู้เล่นที่จั่วได้ภูเขาไฟครับเขาก็จะเอาผลภูเขาไฟเนี่ย วางแล้วก็เล่นปกติแล้วก็คือทำสิบ action ปกติไป ตามคนต่อไปก็เหมือนเดิมเลยจั่ววางทำสิบ action จั่ววางทำสิบ action จั่ววางทำสิบ action นะครับจนกระทั่งมีใครสักคนหนึ่งเหมือนเดิมเลย จั่วได้ภูเขาไฟนะครับ คนนั้นอย่าเพิ่งวางเล่นสิบ action score แต้ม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 แล้วก็พอถึงวนตาเขาอีกทีเขาค่อยเอาภูเขาไฟวางนะครับภูเขาไฟก็คือเป็นเหมือนจุดบล็อกทำให้ห้ามผ่านนั่นเอง อันนี้ถ้าวางบล็อกดีๆนี่ก็เทพมากๆเลยนะครับผมอ่ะ น่าจะมีประมาณนี้ครับ เล่นไปเรื่อยๆครับ จนแผ่นสุดท้ายถูกวางครับพอแผ่นสุดท้ายถูกวางปุ๊บเนี่ย คนถัดไปจะได้เล่นเป็นรอบสกอร์แต้ม ก็คือเล่น สิบ action score แต้มสิบ action score แต้ม แล้วก็สิบ action score แต้มสิบ action score แต้ม แล้วก็จะจบเกม แล้วใครแต้มเยอะสุด คนนั้นก็ชนะไปนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่ามีแต้มเท่ากัน สอง คนเนี่ยเขาบอกว่าให้ดูว่าใครมีไอเนี่ยยืนอยู่เยอะที่สุดนะครับ ถ้าอันนี้คนยืนอยู่เท่ากันอีกให้มาดูสมบัตินั่นเองว่าสมบัติใครเนี่ยเยอะที่สุดนะครับ ถ้ายังเท่ากันอีกก็จับมือกันเลยนะครับ จับมือกันอ่าอย่างที่ให้เห็นในเฟรมเนี่ยตอนนี้คือแค่ส่วนหนึ่งของบอร์ดจริงบอร์ดเนี่ยมันกว้างมากเลยอ่านะครับทำให้เราได้ความรู้สึกของการได้ไปสำรวจป่าจริงจังมากๆ โอเค เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับผม โอเคครับสำหรับเกม Tikal นะครับผมก็ก่อนอื่นต้องขอออกปากชม component เกมนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ราคา พันเก้าร้อยห้าสิบ นะ ราคาเต็มซึ่ง ได้ขนาดนี้นะครับ คือเป็นตัววิหารเรซินแล้วก็มาต่อกันคือมัน appeal ในในบอร์ดเนี่ยมันสวยมากๆ เวลาแบบเฮ้ยมี tile อะไรเปิดมามีเต็นท์เราวางมีตัวละครวางอยู่หลาย ๆ ที่แล้วก็มีไอ้วิหารเนี่ยเด้งๆขึ้นมาเนี่ยคือมันสวยจริงๆนะครับ ใครเดินผ่านไปผ่านมาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเกมอะไรดูน่าสนใจทั้งที่ธีมมันดูแบบน่าเบื่อมากๆเลยนะครับผมแต่ว่า appeal ทำออกมาได้ดูดีมากๆเลยนะครับอ่า component โอเคก็ผ่าน artwork สวยมาก artwork สวยสวยมากจริงๆนะครับ น่าจะเป็นเวอร์ชันที่สวยที่สุดแล้วนะครับความจริงเกมนี้มันมีเวอร์ชันก่อนหน้าด้วย ไม่แน่ใจว่ามีก่อนหน้าอีกไหมนะครับ ซึ่งเวอร์ชันก่อนหน้าเนี่ยดูไม่น่าเล่นเลยนะครับ เห็นกล่องแล้วก็แบบเป็นกล่องยาวๆ เป็นตัวหน้ากากอะไรพวกนี้ที่แบบดูเบอร์ๆนะครับผมสำหรับผมนะนะครับอ่าส่วนตัว gameplay เนี่ยต้องบอกว่าตอนแรกคิดว่ามันจะเข้าใจยากนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูโหแบบ action เยอะแยะมากมายนะแบบโอ้โหมีอะไรให้เลือกทำเยอะแต่พอเล่นจริงแล้ว เฮ้ยมัน concept มัน simple มากๆเลยคือ อยากทำอะไรก็ทำพอทำเสร็จปุ๊บก็แค่มาดูว่าเราใช้ไปกี่ action นั่นเองนะครับคือเหมือนแบบเราก็จะเห็นเฮ้ยเราตั้งเต็นท์ได้เราเราเดินได้เราสร้างอันนี้เพิ่มได้อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มาดูว่าเฮ้ยใช้กี่ action เราก็นับ action ไปครบสิบ action ตาคนต่อไปจั่วมาว่างอะไรเงี้ยคือ มันเป็นเกมที่เหมือนจะเล่นยากก็จริง แต่ถ้าเทียบกับเกมแนวเดียวกันอย่าง Survive ผมรู้สึกว่าเกมนี้อธิบายง่ายกว่า Survive นะ ไม่รู้ทำไมรู้สึกว่าง่ายกว่าทั้งที่ Survive เนี่ย action มันเยอะกว่า แต่เนี้ยมันมันมันรู้สึกอธิบายง่ายกว่า ถึงมันจะไม่ได้cutthroat ไม่ได้แบบว่ารู้สึกได้ฆ่ากันอะไรเหมือน Survive เท่าไหร่แต่ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันก็ขัดกันที่แบบ ที่เดือดพอๆกันอะคือมันเดือดพอกันคือมันไม่ได้เป็นการฆ่ากันมันเป็นการหักแต้มเป็นการทำให้เขาไม่ได้แต้มเป็นการทำให้เขาได้แต้มได้ยากที่สุด แล้วทำให้เราได้แต้มได้ง่ายที่สุดทำให้เขาแบบเดินไปลำบากไปแย่งสมบัติเขาเขาอุตส่าห์เปิดกูวิ่งไปฉกก่อนหรือไปแย่งที่สร้างเต็นท์คืออะไรเงี้ยคือมันมันเป็นอะไรที่มันมัน critical มากกว่าการที่แค่ฆ่า แต่ว่าเรื่องอารมณ์อารมณ์ร่วมอ่าถ้าอารมณ์ร่วมเนี่ยผมรู้สึกว่า Survive น่าจะมีดีกว่า คือคือ Survive เนี่ยอารมณ์ร่วมของผู้เล่นใหม่เรียกว่าอย่างนี้กว่าคือผู้เล่นใหม่เขาเอ้ยอยากฆ่าเพื่อนอยากอะไรเกมนี้มันดูเอ้ยไม่เห็นได้ฆ่าเพื่อนเลย แต่ความจริงแล้วมันทำให้ถ้าคุณถ้าคนเล่นใหม่ได้มาลองเล่นจะรู้ได้เลยว่ามัน มันเดือดกว่าได้ฆ่าเพื่อนอีกนะเกมนี้นะครับผมอ่า Tikal นะครับแต่สำหรับคนที่ชอบคอยูโรชอบการแบบมีแต้มจากที่นู่นที่นี่แล้วก็แข่งแต้มกันเนี่ยเกมนี้คุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ เพราะมันมีการขัดกันเยอะพอสมควร แต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบแนวแข่งแต้มและมีการขัดกันอ่ะเกมนี้แนะนำเลยนะครับแนะนำจริงๆนะครับโอเคแล้วก็ช่วงสต็อกสกอร์แต้มเกมนี้ผมรู้สึกว่าเขาทำได้ดีนะ ตอนแรกเล่นเนี่ยก็รู้สึกแอบหงุดหงิดนิดนึงแหละว่าเอ้ยทำไมวะทำไมต้องแบบคนนี้เล่นเสร็จสกอร์แต้มเลยอีกคนนึงเล่นเสร็จสกอร์แต้มเลยคนนึงเล่นเสร็จสกอร์แต้มเลยทำไมไม่แบบเหมือนเกม majority control ทั่วไปที่เวลาถึงเวลาสกอร์แต้มเรามาดูทีเดียวเลยว่าเฮ้ยใครเยอะกว่าใครตรงไหนแล้วก็ได้แต้มไป ซึ่งถ้าเกิดว่าทำอย่างนั้นเนี่ยอ่า turn order จะมีผลมากๆอ่าจังหวะที่แบบคนสุดท้ายเล่นปั้งและสกอร์แต้มเลยปุ๊บคนสุดท้ายก็จะได้เปรียบถูกไหมเพราะเขาจะเซตทุกอย่างได้เลย แต่กับเกมนี้แล้วเนี่ยครับที่เขาเปิดให้โอกาสทุกคนได้สกอร์แต้มตอนจบ turn เราอ่ะผมรู้สึกมันก็มันก็ดูแฟร์ตอนแรกแอบรู้สึกไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่หรือเพราะว่าผมเล่นห่วยหรือเปล่าเพราะแต้ม <laughs> ผมเล่นตอนล่าสุดผมเล่นคือผมได้ที่โหล่เลยแต่ก็แต้มไม่ได้ไม่ได้ทิ้งห่างเลยนะแบบสูสีมากนะครับก็อย่างที่บอกผมจั่วจั่วแย่ด้วยผมจั่วแต่แบบได้แต่ที่โล่ได้อะไรพวกเนี้ยแต่พอจังหวะสกอร์แต้มเนี่ยพอ ตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยคนสุดท้ายได้เปรียบหรือเปล่าเพราะว่าเออคนแรกไปวางวางวางปุ๊บอ่าคนที่สองวางวางปุ๊บในแต้มคนสุดท้ายเขาก็จะดูได้ว่าเฮ้ยเราไปตรงไหนที่มันจะได้แต้มที่ทำให้ได้ใช้ action น้อยที่สุด แต่ไปมาก็รู้สึกว่าเอ้ยคนสุดท้ายก็ไม่ได้เปรียบเพราะว่าการที่คุณเป็นคนสุดท้ายที่สกอร์แต้มเนี่ยคนที่หนึ่งคนที่สองเขาก็ไปยืนจองวิหารหมดแล้วกลายเป็นว่าคนสุดท้ายก็ต้องใช้ตัวที่เยอะขึ้น ถ้าเกิดว่าอยากจะได้แต้มตรงนั้นเออก็เลยรู้สึกมันก็ไม่ได้เปรียบอะไรขนาดนั้น แถมยังมี action ที่แบบว่ากระโดดขึ้นไปได้ ถ้าเกิดเออเราไม่อยากให้แต้มคนอื่นจริงๆกับวิหารนี้ก็กระโดดขึ้นไปก็ได้ ก็ไม่มีอะไรเสียหายเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยการออกแบบการสกอร์แต้มเกมนี้มันแปลกแล้วก็แล้วก็ work นะ work work เล่นครั้งแรกอาจจะขัดใจเพราะไม่ค่อยไม่เคยเจอจริงๆแต่แบบเออ มัน work เฉยเลยนะครับผม แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องอ่า ระบบการจั่ว tile ที่จั่วแล้วก็วางใช่ไหมคนคนที่จั่วได้เลือกวาง ต้องบอกว่ามีผลมากๆ มีผลมากๆจริง มันไม่ใช่แค่การจั่วและวาง แต่ว่าการวางเนี่ยมันสามารถเลือกได้ว่าเฮ้ยจะให้สมมติถ้าไปวางติด คนอื่นอะไรเงี้ยก็ต้องพยายามวางให้แบบเฮ้ยเขาใช้ action เข้าเยอะๆ ส่วนหันด้านอีกด้านหนึ่งที่ใกล้เต็นท์เรา action เข้าน้อยๆอะไรเงี้ยพูดง่ายๆคือคนได้วางเนี่ย จะได้เปรียบมากๆ โดยเฉพาะถ้าได้วาง tile ที่เป็นอย่างเงี้ย tile ที่มีแต้มอะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ tile ที่แบบ tile พื้นว่าง tile อะไรคือใครใครจั่วได้ tile พื้นว่างนี่มึงซวยแบบซวยถือว่าซวยแบบซวยมากๆเลย เพราะว่า วางวางใกล้เราก็เท่านั้นอะวางไกลเราก็มันส่วนใหญ่ก็จะอยากวางไกลๆเพื่อจะไปสร้างเต็นท์แต่ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะไปแย่งสร้างหรือเปล่า แต่ <coughs> ถ้าจั่วได้ tile วิหารเนี่ยโอ้โหหวานหมูเลยครับเราก็พยายามวางในทางที่แบบมันติดตัวเราคนเดียวแล้วก็คนอื่นเดินเข้ายากๆหรือคนอื่นอยู่ห่างๆอะไรเงี้ยแบบทำเป็นแบบเป็นแหล่งฟาร์มของเราได้เลย ให้คนอื่นเดินเข้ามายากๆหน่อยอย่างเงี้ยก็ ก็รู้สึกว่าการจั่ว tile เนี่ยตอนที่เล่นอ่ะโอ้โหแม่งดวงมากเลยเพราะว่าผมตอนที่ผมเล่นผมแทบจั่วไม่ได้ไอ้ tile วิหารเลยแบบเออะที่ว่างเออาเป็นอะไรนะเป็นสมบัติอะไรเงี้ยซึ่งสมบัติอ่ะก็โอเค แต่ว่ามันจะเป็นแค่แต้มช่วงต้นเกม ซึ่งช่วงท้ายเกมเนี่ยพวกวิหารเนี่ยแต้มจะเยอะกว่ามากๆเลยนะครับก็ก็ทำให้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนิดนึงแต่พอมาดูในคู่มือแล้วก็ เขามีกฎนะครับสำหรับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยดวงมันเยอะเกินไปแล้วก็มีกฎในการประมูล tile อ่าอันนี้ผมไม่ได้สอนนะครับก็คือสมมุติถ้าเกิดว่าเล่นสี่คนเราจะจั่ว tile มาสี่อันเลยและประมูลเลยอยากได้ tile อะไรประมูลเลยโดยใช้แต้มนี่แหละประมูลเริ่มมาทุกคนจะมีสิบแต้มก่อนเลยครับแล้วก็แต้มประมูลกันถ้าแต้มไม่พอก็อดประมูลนะอ่ามันก็ต้องแบบพยายามหาแต้ม แบบไปเรื่อยๆแล้วก็มาประมูลด้วยแต่ก็อย่าประมูลจนเกินตัวเพราะว่าสุดท้ายแต้มคุณก็จะน้อยถ้าใช้ระบบนี้ครับกลายเป็นว่าเออถ้าคุณอยากได้ tile วิหารใช่ไหมเอาไปฟาร์มแต้มไหมคุณก็ต้องเสียแต้มนิดนึงนะอ่าไม่ได้ได้ฟรีๆเหมือนตอนที่เล่นแบบปกติทั่วไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำระบบนี้ให้กับผู้เล่น hardcore สาย hardcore แล้วแต่ถ้าเป็นเล่นกับผู้เล่นใหม่เนี่ยอย่างที่บอกเกมนี้ผู้เล่นใหม่เข้าใจง่ายยากก็สามารถที่จะเล่นกฎปกติได้ผู้เล่นใหม่อาจจะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากก็ได้อาจจะแบบแค่บ่นๆไอสัตว์กูดูไม่ดีเอาใหม่เอาใหม่อะไรเงี้ยครับแต่ผู้เล่น hardcore เนี่ยลองอันนี้ได้เลยคุณจะไม่ผิดหวังเลยนะครับเกมนี้นะครับโอเคเรื่องระบบทุกอย่างครับก็ไม่มีอะไรจะพูดครับก็ตามนั้นเลยตามที่สอนไปเลยคือรู้สึกว่าชอบชอบชอบเลยผมผมเป็นคนชอบเกมที่มี interaction ที่ไม่ได้ take that อยู่แล้วอ่าก็คือมันไม่ได้แบบดื้อๆคือมึงจะขัดคนอื่นก็ต้องคิดว่าเราจะขัดยังไงไม่ใช่แบบว่าเล่นการ์ดใบเดียวแล้วขัดได้เลยอะไรเงี้ยนะครับก็คือเราต้องวางแผนในทุกๆ step เลยไม่ว่าจะเป็นการขัดคนอื่นหรือเป็นการเอาแต้มของเราเกมนี้เล่นสองคนอาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เพราะตัวมันจะไม่ค่อยทั่วถึงนะครับเพราะว่าขนาดเล่นสามคนเนี่ยตัว เรียงแทบหมดตัวมันแทบหมดจริงๆคือแล้วก็แบบก็แบบกระจายกันไปเต็มที่เลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเล่นสี่คนน่าจะมันสี่คนที่ผมยังไม่ได้ลองเลยลองสองคนกับสามคนไปซึ่งสองคนคือมันจะดูเงาเงาหน่อยอ่ะคือมันจะแบบเหมือนต่างคนต่างฟาร์มเลยนานๆนี่จะเดินมาขัดกันทีคือรู้สึกว่าการใช้ action เดินไปขัดอ่ะมัน มันมันใช้ action เยอะเกินไปคือสู้เอา action เนี่ยมาต่อ tile ข้างๆเราแล้วก็ฟาร์มของเราเองดีกว่าแต้มขึ้นเยอะกว่าอ่าค่าต่างของแต้มมันดีกว่าในการที่เราจะไปขัดเขานะครับก็เลยกลายเป็นเหมือนแทบจะแบ่ง map กันเลยยกเว้นจะมีบางจุดจริงๆที่ overlap นิดนึงก็มาแย่งกันแต่พอเล่นสามหรือสี่คนเนี่ยบางทีเราก็ไม่อยากจะขัดหรอกแต่มันใกล้เราอ่ะคือมันใกล้เราแล้วเรา action แบบเออนิดเดียวก็เดินไปได้แล้วก็ทำให้เขาไม่ได้แต้มมันก็โอเคหรือเผลอๆเราอาจจะได้แต้มเองด้วยมันก็เลยเกิด อารมณ์ประมาณนั้นได้นะครับเพราะก็แนะนำครับ สามสี่ คนดีกว่าที่เล่นเกมนี้นะครับเพราะฉะนั้นครับ Tikal ครับ Zemaki Gaming ขอให้เป็นเกม recommend ครับสำหรับใครที่หาเกมขัดกันมันๆนะครับผมใครที่เล่น survive แล้วเบื่อแล้วนะครับหรืออ่าอยากจะให้ผู้เล่นใหม่ได้รู้สึกว่าการฆ่ากันไม่ได้ใช้ไม่ได้ความสนุกเสมอไปแต่การที่ขัดโดยที่เขาไม่ตายการที่ทรมานเขาอ่ะ มันมันโหดร้ายกว่าเยอะนะครับ <laughs> เดี๋ยวโอเคครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าของวิธีตามรับชมกันนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือกดสมัครก็ได้นะครับเพื่อที่จะสนับสนุนคลิปผมต่อไปครับบ๊ายบายครับผม